ไปรับไม่ไหว
ต้องบอก
ไปรับ
ครับวันนี้สื่อมวลชนจังหวัดสิงห์บุรีก็ลงพื้นที่อยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะครับ วัดโพแก้วนพคุณนะครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีท่านชัยชาญสิทธิวิรธรรมแล้วก็ท่านจิตวรรณ สิทธิวิรธรรมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีก็ได้ มามอบ สิ่งของนะครับ ถุงยังที่ให้กับโรงพยาบาลสนามให้กับผู้ป่วย ที่ติดโรคระบาดโควิด-19 มานอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามวัดโพแก้วนพคุณนะครับ พร้อมด้วยท่านนายอำเภอเมืองสิงห์บุรี นะครับแล้วก็นี่ก็เป็น หลวงพี่ออสนะครับ
อยู่บ้านไม่มีห้องแอร์ โรงแรมต้องเสียตังค์ ตามมือ มีเบรก ไม่ได้แล้ว ไม่ได้
แล้วเปอร์เซ็นต์วันนั้นที่ท่านผู้ว่าถามเปอร์เซ็นต์เราก็สูงเล็กน้อยณวันนั้นแต่ตอนนี้ก็สูงขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยวลองต่อ
ครับวันนี้ก็ในส่วนของท่านชัยชาญสิทธิวรธรรมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมด้วยท่านจิตติวรรณสิทธิวรธรรมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีก็ได้มามอบนะครับสิ่งของให้กับ ผู้ป่วยที่โรคระบาดโควิด-19 วัดโพแก้วนพคุณนะครับในหลวงพี่ออสนะครับเป็นฝ่ายรับมอบนะครับผม พร้อมด้วยนายอำเภอปัญญาชัยเฮงนะครับนายอำเภอเมืองสิงห์บุรีนะครับ และตามด้วยหัวหน้าสาธารณสุขนะครับที่ได้ ประจำอยู่ที่จุด โรงพยาบาลสนามวัดโพแก้วนพคุณนะครับ
มันไม่มีคำว่าหลัก
ครับในจาก สภากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีครับวันนี้ท่านนายกนะครับเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีก็มามอบให้ด้วยครับท่านจิตติวรรณสิทธิวิรธรรมนะครับมาพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีท่านไซชาญสิทธิวิรธรรมนะครับ แล้วก็ท่านนายอำเภอปัญญาชัยเฮงนายอำเภอเมืองสิงห์บุรีนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลสนามวัดแก้วโพแก้วนพคุณนะครับ กับวันนี้ก็ที่รับมอบโดยท่านหลวงพี่โอ๊ตนะครับหรือท่านพระครูสุนทรพัฒนาลังการนะครับเจ้าวาดวัด โพแก้วนพคุณนะครับ เจ้าคณะตำบลจักรีเขต2นะครับวันนี้ท่าน ได้เมตตาในส่วนของให้ใช้สถานที่วัดโพแก้วนพคุณนะครับเป็นโรงพยาบาลสนาม นะครับ รักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคโควิด -19 ในพื้นที่ในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ยอดประมาณ200 กว่า
ขณะนี้ยอดผู้ติดเชื้อที่เข้ามานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามวัดโพแก้วนพคุณแห่งนี้ก็ประมาณ200กว่าคนนะครับ จะมีผู้ป่วยมารับอาหารนะครับก็จะมีจุด ฝากอาหารให้ผู้ป่วยก็จะมารับนะครับ ด้าน โซนที่โซนปลอดภัยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็สื่อมวลชนก็ไม่ได้เข้าใกล้นะครับจะใส่ได้ยิงภาพไกลนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็คุณแม่พรณีธนาคมานุสรณ์คุณแม่ของท่านชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมท่านก็ได้มามอบอยู่ด้วยนะครับวันนี้ที่โรงพยาบาลสนามวัดโพแก้วนพคุณนะครับ ครับวันนี้ท่านหลวงพี่ออสนะครับท่านพระครูสุนทรพัฒนาลังการนะครับเจ้าอาวาสวัดโพแก้วนพคุณนะครับเจ้าคณะตำบลจากศรีเขต2นะครับท่านก็ได้ให้ความอนุเคราะห์ให้ความเมตตานะครับจัดตั้งโรงพยาบาลสนามวัดโพแก้วนพคุณเพื่อรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 นะครับวันนี้สภากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดก็ได้นำสิ่งของมาบริจาคให้กับ สนามวัดโพแก้วนพคุณเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับจำนวนผู้ป่วยประมาณ200กว่าคนนะครับในช่วงนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีก็พยายาม ประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ขอความร่วมมือประชาชนจังหวัดสิงห์บุรีทุกคนนะครับรักษาตัวแล้วก็ช่วยป้องกันโรคระบาดโควิด -19 กันอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับผม